สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
มา
ครับ เช่นเคยนะครับ มาวิเคราะห์ประเด็นร้อนที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งคิววันนี้เราจะมาดูประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลดังกลางสัปดาห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่า ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกก็ตาม ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมีลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แล้วก็สเปอร์ ส่วน ยู ซี แอล ก็จะคุยเรื่องของเชลซีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาจัดให้เน้นๆเลยครับว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรเกิดขึ้นหลังจบเกมกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนเลยครับ
อืม
เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ถูกต้องครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬานะครับ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นั่นเองนะครับ
เอาคำว่าอะไรวันนี้
ขอคำว่านอนดึก
นอนดึก
มันเตะกลางสัปดาห์นอนดึกเลย
มัน มันพอออกเสียงแล้วมันคล้ายๆหนอนดึก หนอนดึกยังไงนะ
จริงๆต้องบอกนอนเช้าก็ได้นะ
เออ
อืม
ตอนเช้านะฮะอ่ะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ
เออ
KBank ธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับบริการ K Plus เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ใครสนใจอยากจะดำเนินเขาเรียกว่าธุรกรรมทางการเงินบนเอ่อบนมือถือเนี่ยก็จัดไปกับ K Plus จากธนาคารกสิกรไทยได้เลยนะครับผม
ครับ อ่ะลุยเลยฮะ
ครับ มาดูกันที่บิ๊กแมตช์กันก่อนนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจบลงด้วยผลลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ มาดูประเด็นฝั่งลิเวอร์พูลที่สื่อเล่น สื่อต่างประเทศเล่นนั่นก็คือเรื่องของการทำแต้มขึ้นไปบี้กับแมนซิตี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้าแนวรุกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนัดที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ห้า แนวรุกของลิเวอร์พูลสามารถแบบโอ้โหสลับสับเปลี่ยนกันได้อยู่นะครับ ใครฟอร์มไม่ดีก็สามารถมีการเปลี่ยนลงมาแทนได้นะฮะชัยชนะที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาศัยความเด็ดขาดแล้วก็ประสบการณ์ในการที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมใน สอง โอกาสทองสำคัญทำให้ชนะไป สองต่อศูนย์ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ไล่บี้แมนซิตี้นะครับเหลือแต้มเดียวในจำนวนนัดที่เท่ากัน และตอนนี้เนี่ยเก้าเกมสุดท้ายเหลือเท่ากัน ก็เหมือนวัดกันหมัดต่อหมัดเลยครับหลังจากนี้ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบ เมษายนเนี่ยมีโปรแกรมเจอกันเองด้วยระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับว่าถึงห้าตัวรุกคล็อปก็พูดในสรุปประมาณว่าห้าตัวรุกที่เขาเลือกสลับใช้งานเนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่ทำให้ทีมใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นจริงๆในช่วงที่โปรแกรมเตะถี่แบบนี้นะครับเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยซาร่าไม่ฟิตนะครับทำให้ต้อง ถูกสตาร์ทตั้งแต่อ่าสตาร์ทเป็นตัวสำรองก่อนยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่ากองหน้าที่ได้ออกสตาร์ทสามคนเนี่ยเป็นโชต้ามาเน่ดีอาร์ตซึ่งก็ดูแล้วเป็นเป็นเป็นสามเซตที่เอ้ยก็ใช้ได้เลยนะขนาดไม่มีซาร่านะครับ โชต้าครับยิงประตูเบิกร่องในช่วงครึ่งหลังนะครับก่อนที่จะโดนถอดออกนะครับหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นก็ยิงปุ๊บโดนถอดออกปั๊บแล้วเป็นฟีมิโน่สำรองที่ลงมาพร้อมกับซาร่านะครับแทนเลยในช่วงเวลาเดียวกัน จากนั้นเนี่ยก็เป็นฟีมิโน่อีกที่เป็นตัวสำรองลงมายิงได้นะครับ คาราเกอร์เนี่ยก็วิเคราะห์นะครับคาราเกอร์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ครั้งแรกๆของลิเวอร์พูลเลยนะที่ว่าถ้าเกิดใครได้ออกสตาร์ตตัวจริงก่อนสามคนแรก แล้วถ้าเล่นไม่ดีหรือเล่นไม่ออกเนี่ยก็จะมีตัวที่สามารถลงมาสร้างความแตกต่างได้คือเมื่อก่อนลิเวอร์พูลจะไม่ใช่แบบนี้ครับจะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้าสามตัวแรกทำอะไรไม่ได้
อืม
สำรองก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน <laughs> มันจะเป็นคนละอารมณ์กันนะนี่คือจุดสำคัญที่ลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นมาในช่วงหลังโดยเฉพาะยิ่งนับตั้งแต่ได้ดีอาร์สมาเนี่ย
<chuckles>
มันทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้นเก้าเกมสุดท้ายลิเวอร์พูลจะต้องใช้จุดแข็งจุดนี้ในการ บดบี้กับแมนซิตี้ นั่นคือสิ่งที่สื่อ
อืม
เขียนประเด็นเอาไว้
ครับ
อันนี้
อืม
ค่อนข้างเห็นด้วยกับคาร่า เพราะว่าถ้าเป็นลิเวอร์พูลเวอร์ชัน สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ เซตตัวจริงมันคือซาร่า มาเน่ ฟิมิโน แต่ถัดจากสามคนเนี้ยมันก็จะเป็นพวกโอริกี้ อ่า แชมเบอร์เลน พวกนี้ถูกไหมครับ
ชากิลี่มินามิโนะอะไรเมื่อก่อนนะอ่า
ชากิรี่ มินามิโนะ ถูกไหม แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีตัวยืนแค่สามอ่ะ ผมใช้คำว่าเป็นตัวที่มาตรฐานใกล้เคียงกันห้าคนเลยอ่ะ เพราะว่า
อืม
คุณได้โชต้าเข้ามาฤดูกาลก่อน แล้วก็มกราคมที่ผ่านมาคุณได้หลุยส์ดีอาร์สอีก แล้วฟอร์มของโชต้ากับหลุยส์ดีอาร์สกับทีมใหม่เนี่ย ผมว่าถือว่าปรับตัวได้เร็วมาก มันเลยกลายเป็นว่า ห้า คนของลิเวอร์พูลตอนนี้ จะหย่อนใครลงก็สามารถลงได้
อืม
จากตัวเลือกที่ ดี สาม แล้วก็คุณภาพ drop ลงมาสัก
อืม
สองถึงสาม กลายเป็นตัวเลือกที่ ดี ห้า แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมา ซึ่งผมว่า squad depth ลิเวอร์พูลดีขึ้นชัดเจน
คือคือนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่มีมานานจริงๆนะคือเมื่อก่อนอะไอ้สามคนซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยมันก็จะโชว์ฟอร์มกันไปเรื่อยๆแทบทุกนัด
อืม อืม
แต่ว่าช่วงหลังมันจะเริ่มมีตื้อตันแล้วเนี่ยผมว่าทีมงานก็คงรู้สึกแหละว่ามันไม่พอ เราคือเราจะเห็นเลยว่าถ้าใครเล่นไม่ดีตอนเนี้ย
อืม
ลิเวอร์พูลสามารถแบบใช้เปลี่ยนหมุนได้อะคืออย่างดีอาร์ตเนี่ยเล่นดีมาหลายนัดมากเลยนะแต่นัดเจออาร์เซนอลเล่นไม่ออก
อืม
อือฮึ
แล้วก็
อ่า
รวมถึงโชต้าเนี่ยจริงๆก็ฟอร์ม drop มาหลายเกมแล้วแต่ว่ามายิงได้แล้วก็โดนเปลี่ยนออกคือเหมือนกับว่ามันก็จะมีคนที่สลับกันเล่นคนนี้ฟอร์ม drop อีกคนนึงก็จะมาแทนได้มันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่มีมานานแล้วจริง
อืมอืม อืม
ครับ
ครับผม
ๆอืม
อยากถามโค้ชแอคเกี่ยวกับกองกลางหน่อยเตียโก้กันตาร่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างมีอะไรจะพูดกับเตียโก้ไหม
นะครับ คือหลังเกมเนี่ยนักข่าวไปสัมภาษณ์ถึงเตียโก้ว่าโอ้คุณคิดยังไงบ้างเนี่ย คุณเกือบทำทีมเสียประตูจากช็อตนั้น แล้วแต่รอด แล้วสักพักคุณมา assist ให้ทีมได้ประตู เตียโก้แกก็แกก็ตอบคำถามแบบฮาๆนะ นั่นสิ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมเนี่ย ผมไม่ได้ Man of the Match นะ ผมเนี่ยทำสอง assist เลยนะ
อ๋อ
แบบแบบแกก็แซวเหมือนแซวตัวเองแหละ ก็คือผม
อ
เออ
ว่าจริงๆก็น่าเจือนเหมือนกัน
า ๆ ๆ
เพราะว่าถ้าใครดูมุมภาพช้ามันจะมีมุมหลังอีกอันหนึ่งอะ พอตอนที่จ่ายไปแล้วปุ๊บ
ใช่
แล้วรู้ว่าลากาเซตวิ่งไปตัดบอล เตียโก้เอามือจับ <laughs> เอามือขึ้นมาจับอย่างนี้ทันทีเลยอะ
<chuckles> กุมขมับ
คือแบบก็
อืม
คือทุกคนก็รู้สึกว่าจะโดนอะ
เออ
คือเตียโก้ก็จะมีมีเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ แบบสมมุติว่าเกมนึงเนี่ย เก้าสิบ นาทีเขาจะทำได้ดีมาก แต่มันเกมนึงบางครั้งจะมีช็อตนึงที่เขาจะเสียแล้วทีมเกือบเสียประตูบ่อยเหมือนกันนะ
อืม
คือเรื่องสมาธิเตียโก้ตลอด
อืม
เก้าสิบ นาทีเขาจะมีหลุดแป๊บๆอย่างเงี้ย บางเกมมีให้เห็นเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ต้องมีเข้าไปขอบคุณอลิซงหลังเกมหน่อยนะลูกนี้
อืม เออ
นะฮะ
ผมว่าอาจจะต้องมีเลี้ยงน้ำชงน้ำชากันบ้างนะ
เออครับโอเคมาดูกันฝั่งทีมที่พ่ายแพ้ไปนะครับ
โอ้โห
อย่างเช่น อาร์เซนอล ก็การแพ้นัดนี้เป็นบทเรียนที่แสนเจ็บปวดสำหรับพวกเขาเหมือนกันนะครับ ท่ามกลาง เอ่อ เรื่องของฟอร์มที่กำลังดีขึ้นในแต่ละวันนะครับ คือต้องบอกว่า อาร์เซนอล เนี่ยยกระดับการเล่นขึ้นเยอะมาเยอะมากนะครับ ก่อนเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลก็คืออยู่ในช่วง top form จริงๆ ชนะมาห้า
อืม
นัดติดเลยนะครับ กำลังไล่ล่า top four อยู่ แล้วก็โอกาสจะจบ top four สูงมากๆด้วยนะครับ แล้วมานัดนี้พวกเขาสู้ลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีที่สุดนะครับในรอบหลายปีเลย เพราะก่อนหน้านี้เจอลิเวอร์พูลก็มักจะแพ้ทางตลอด โดยเฉพาะในครึ่งแรกสร้างปัญหาให้กับทีมเยือนได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับจุดสำคัญคือเกมใหญ่แบบนี้พวกเขายังคงขาดความเฉียบคมในจังหวะที่ควรจะต้องได้อยู่ จังหวะที่เตียโก้จ่ายบอลหลังคืนพลาดเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดนลากาเซตตัดบอลไปก่อน
อืม
แล้วเป็นโอเดการ์ดยิงเนี่ยก็ยิงพลาดไปติดเซฟของอลิซงเบเกอร์แบบน่าเหลือเชื่อนะฮะ อันนั้นคือโอกาสทองที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะทำ ถ้าเกิดทำได้เนี่ยนำ หนึ่งศูนย์ แน่นอน แต่เมื่อทำไม่ได้ก็เป็นการพลาดโอกาสสร้างความได้เปรียบนะครับ แล้วก็โดนลิเวอร์พูลลงโทษในจังหวะต่อจากนั้น
อืม
ก็จากนั้นไม่นานครับ พอไม่ได้ยิงมาแป๊บเดียวนะครับ มาโดนลิเวอร์พูลที่ได้โอกาสทองคมกว่ายิงนำไป สอง ลูกนะครับ จากทั้งโชต้ายิงมุมแคบแล้วก็ฟิมิโน่ที่เป็นสำรองลงมายิงประตูได้ อันนี้คือสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเจอทีมระดับหัวตาราง พวกเขาต้องเฉียบขาดมากกว่านี้ในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย อย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้นัดนี้มันไม่ได้ทำให้ปืนใหญ่เสียเปรียบในเรื่องของ top four แต่อย่างใดนะครับ พวกเขายังมีโปรแกรมในมืออยู่เจอแอสตันวิลล่าวันเสาร์นี้ก็เป็นโอกาสแก้ตัวได้ กลับมาชนะสานต่อฟอร์มเก็บแต้มเพิ่มเติมโอกาส top four ก็ยังมีมากเหมือนเดิม ก็ยังอยู่ในมือทุกอย่างนะครับสำหรับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้า
อืม
ก็ให้เรียกง่ายๆว่า
เนี่ย อืม
พลาดแล้วก็พลาดไปกลับมาโฟกัสกันต่อที่ผ่านมาโอเคตอนนี้เรื่องของประสบการณ์เรื่องของความเก๋ามันอาจจะยังไม่มากพอที่อาร์เซนอลจะแบบไปชนะหรือว่าแบ่งแต้มกับทีมอย่างลิเวอร์พูลอย่างแมนซิตี้ได้แต่อย่างน้อยๆที่ผ่านมาเวลาเจอทีมในเกรดที่สูสีหรือว่าเป็นรองเนี่ยอาร์เซนอลกดเข้ามาได้เสมอนะครับมันจะเข้าสู่คอนเซปต์เดิมๆที่โค้ชหลายคนมักจะพูดก็คือว่าคุณแข่งบอลสองนัดเนี่ยถ้าคุณไม่แพ้สองนัดนะคุณได้สองแต้มถ้าคุณเสมอ
ครับ อืม
ถูกไหมคุณได้สองแต้มแต่คุณแข่งสองนัดต่อให้คุณแพ้ไปนัดนึงแต่ถ้านัดหน้าคุณกลับมาชนะได้คุณได้สามแต้ม
อืม อามากกว่า
มันได้แต้มมากกว่าคุณเสมอสองนัดเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกผิดพลาดก็ผ่านพ้นไปเก็บมาเป็นบทเรียนเติมความเก๋าต่อแล้วหลังจากนั้นนะเจอทีมที่อันดับเป็นรองอาร์เซนอลขึ้นมาต้องพยายามชนะให้ได้เหมือนที่ทำได้มาตลอดก่อนนั้นเนี้ยถ้าทำได้โอกาสจบ
จริง อืม
top four ก็ยังมีอยู่
ครับ
ถูกต้อง ครับ
คือ คือถ้าที่ผมเห็นนะ ถ้า ถ้าสมมติอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้มองความพ่ายแพ้นัดนี้ ไม่เอาความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลมา มาทำให้ตัวเองเป็นติดลบอะ แบบ
อืม
มองว่า แต่มองมันเป็นพัฒนาการ แล้วก็มองว่าไม่เป็นไร ช-ช่างมันเกมนี้
อืมอืม
ต้องเกมต่อเกมอะ ถ้าดูจากความมุ่งมั่นจริงๆเลยนะ แล้วก็ดูจากฟอร์มอะ ผมว่าอาร์เซนอลยังมีโอกาสจบ top four สูงจริงๆนะ มันเหมือนกับว่า
จริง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 
เขาพัฒนาขึ้นจริงๆ วิธีการเล่นหรือแม้แต่ mentality อ่ะ คือโอเคอย่างที่โบ๊ทบอกว่ามันยังไม่ มันยังไม่สามารถเก็บเนี่ยทีมอย่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลได้ เพราะว่าสองทีมเนี้ยมันสร้าง mentality หรือว่าสร้างสภาพจิตใจกันมานาน แต่แบบถ้าเราดูจากอาร์เซนอลที่ปีเนี้ยพัฒนามาขึ้นขนาดเนี้ย
ครับ
มันพัฒนามาขึ้นในชนิดที่ว่าได้ลุ้น top four อ่ะ จากปีที่แล้วที่สองปีที่แล้วด้วยซ้ำปีสองปีที่แล้ว ไม่ ไม่เข้าใกล้ top four เลยนะ แล้วเจอทีมใหญ่เนี่ยจะไส้แตกตลอด แต่ตอนนี้ไส้ไม่แตกแล้ว เริ่มแบบสูสีขึ้นจริงๆอ่ะ
และอีกจุดหนึ่งอ่ะผมดูเกมเมื่อวานเพราะว่ามันแข่งพร้อมเชลซีก็เปิดดูสองจอ
อืม อืมอืม
ผมรู้สึกว่าชื่นชมใจอาร์เซนอลอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
อ่า
ก่อนหน้านี้เราจัดเจาะประเด็นแล้วก็วิเคราะห์แท็กติกอาร์เซนอลใช่ไหมครับว่าพอพวกเขาประกาศ
อ่า อ่าอ่า
line up มาคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่เวลา
อืม
ครับ
ขึ้นเกมบุกเนี่ยชาก้าจะเติมสูงขึ้นไปเหมือนเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม เหมือนชาก้าขึ้นไปสูงคู่กับโอเดการ์ดเพื่อ
อืม
press แดนบนแล้วก็ช่วยกดดันพื้นที่ตอนแรกผมคิดว่าเจอกับลิเวอร์พูลที่โต้กลับคมๆมาตรฐานสูงๆอาร์เซนอลจะไม่เล่นแบบนั้นตอนแรกผมคิดนะผมคิดว่าก็คงปักหลักคู่สองคนเอาเกมรับไว้ก่อนแต่เมื่อวานที่ผมดูอ่ะก็กล้าเล่นแบบเก่านะคือให้ปาเตห้อยคนเดียวเลยแล้วชา
อืม
อืม
ก้าก็เติมขึ้นไปสูงพอๆกับมาร์ตินโอเดการ์ดมันแสดงให้เห็นว่ามิเกลอาร์เตต้าก็ไม่กลัวนะคือกล้าที่จะเล่นไม่เปลี่ยน character ตัวเองอ่ะผมใช้แบบนี้ดีกว่ายังกล้าเล่น
อ่า เล่นในจุดเด่นของตัวเองอ่ะ
ถูกเขาเล่นเด่นแบบนี้มาเสมอแล้วเขาไม่เปลี่ยนซึ่งผมว่าประสบการณ์ล้วนๆหลังจากนี้ครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหลิเวอร์พูลเขาเขาเก๋ากว่านะอืม
อืม
ครับ อืมเนาะ
อืม
เหลือแค่ความเฉียบขาดเนาะ เพราะผมขออนุญาตยกตัวอย่างกับแมนยูมานิดนึง อาร์เซนอลเจอแมนยูนัดที่แล้วที่ผ่านมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขาบุกมาเยือนนะครับ แต่เขาเล่นดีกว่านะ เอาจริง ดูจากเรื่องของสถิติต่างๆ ทั้งการครองบอลโอกาสยิง
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลที่แม่นยำ เหลือแค่นั้นจริงๆแหละ การจบสกอร์ที่ มันยังน้อยกว่าแมนยูในนัดนั้น แล้วก็เริ่มทำให้เห็นมาเรื่อยๆว่าโอเคเริ่มต่อกรกับทีมใหญ่ด้วยกันเองได้ค่อนข้างสูสีแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีจริงๆเหลือแค่นั้นแหละจุดสุดท้ายคือจะส่งบอลตูตาข่ายได้มากกว่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม ใช่ครับ
อืม ๆ
ใช่ครับ อ่ะ ก็มาต่อกันที่สเปอร์กันบ้างนะครับ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เตะในค่ำคืนเดียวกัน แล้วก็ โอ้โห อันนี้เป็น roller coaster เหมือนเดิมนะ ผัดชนะ <laughs> ชนะแพ้ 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 แต่ว่ามันก็ยังทำให้เห็นนะ ว่าสเปอร์เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะ คือถ้าเป็นแบบอารมณ์แบบว่าแพ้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 อย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ย
อืม
top four น่าจะหมดลุ้นแล้ว แต่สื่อมองว่าอันเนี้ยยังแสดงความมุ่งมั่นในการลุ้น top four อยู่ สเปอร์นะครับ ฟอร์มเหมือนรถไฟเหาะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ ชนะสลับแพ้จากนัดที่ชนะลีด สี่ศูนย์ ตอนนั้นคอนเต้บอกแล้วนะ อืม เริ่มเห็นแล้วว่าลูกทีมเนี่ยเริ่มเข้าใจไอเดียการเล่นของเขามากขึ้น นัดถัดมาแพ้มิดเดิลสโบเลยครับ แล้วก็กลับมาชนะเอเวอร์ตัน
อืม
ห้าศูนย์แล้วก็แพ้แมนยู
อืม
สองสาม แล้วก็มาชนะนัดนี้ไบรตัน สองศูนย์ นะครับ อย่างไรก็ตามจากนัดนี้สิ่งที่สื่อเห็นเขามองว่าความมุ่งมั่นของสเปอร์ไม่ยอมแพ้จริงๆ พวกเขาได้ประตูอาจจะเจอเกมกับยากลำบากเหมือนกันนะ ไม่ได้ว่าถึงขั้นว่ากินหมูขนาดนั้น แต่ว่ามาได้ประตูจากคริสเตียนโรเมโรที่ยิงฉลับเข้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ไบรตันได้บุก เพราะว่าได้เล่นในบ้านด้วย บุกใส่สเปอร์อยู่หลายครั้ง สเปอร์ก็ต้องพยายาม เล่นเกมรับให้เหนียวแน่น ก็ยังยังเอาอยู่ฮะ แล้วก็มาได้ประตูปิดกล่องจากแฮร์รี่เคน สองศูนย์ นะครับ ทำให้ความหวังในการลุ้น top four ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้ว แต่ว่าสื่อก็ชี้นะครับว่าถ้าอยากจะได้ลุ้น top four หรือว่าจบ top four จริงๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าจะมาเป็นรถไฟเหาะอย่างนี้ไปตลอดไม่ได้
ครับ
อาจจะต้องหาโมเมนตัมใหม่แล้ว ที่จะต้องเป็นชนะชนะชนะให้มากกว่าเป็นชนะแพ้ชนะแพ้ เออหลังจากนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะ
จริง
อืม ๆ
ส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยมีสถิติหนึ่งที่นำมาฝากกันด้วยนะครับ หลังจากยิงประตูในนัดนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาคือ อ่า ผู้เล่นที่ยิงเกมเยือนมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เก้าสิบห้าประตู
โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญให้ดูตัวเลขด้านหน้าฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คือจำนวนนัดลงเล่นเนี่ย น้อยกว่าคนอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่
เวลาเล่นเกมเยือนอะ แล้วยิงได้เยอะกว่า นั่นแปลว่า โอ้โห นี่คือสิงเกมเยือนเลยนะ เกมเยือนนี่ขอให้บอกชอบยิงจริงๆนะครับ
อืม ๆ ๆ
สำหรับแฮร์รี่เคน อือหือ
โอ้โฮ คือไอ้เรื่องของดาวซัลโวตลอดกาลน่ะ ยังตาม อลัน เชียเรอร์ อยู่ไกลอยู่ แต่อย่างน้อย ๆ อะ เขา เขาทำลายเรื่องของเกมเยือนได้แล้วนะ แล้วถ้าเกิดไม่ย้ายออกนอกอังกฤษเสียก่อน อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกัน ส่วนเรื่องของการลุ้น Top โฟร์ ตอนนี้ สเปอร์เนี่ยแข่งไป ยี่สิบแปด นะครับ
อืม
เขาแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮม แล้วก็แมนยูอยู่ หนึ่ง นัด แต่ว่าไอ้เกมที่แข่งน้อยกว่าเนี่ย ถ้าเกิดชนะได้ขึ้นมา จะแซงทั้งแมนยูและเวสต์แฮมขึ้นไปอยู่อันดับ
อืม
ห้า เพราะฉะนั้น Top โฟร์ ก็ยังถือว่าสถานการณ์อาร์เซนอลอาจจะดูดีกว่า แต่ก็ไม่ถึงกับว่าลุ้นไม่ได้
อืม
ยังพอ พอได้ลุ้นเหมือนกันสำหรับสเปอร์
อืม แล้วเหมือนจะน่าจะมีเจอกันเองนัดหนึ่งด้วย สเปอร์กับอาร์เซนอล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมขอเปิดดูก่อน
อืม
แต่ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะเราไปอันอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวเรากลับมาย้อนพูดอีกทีนึง
แต่สเปอร์จะไม่มีเจอแมนยูแล้ว
โอเคนะครับ
ครับผม
อ่ะ อันนี้คือพรีเมียร์ลีกนะครับ ไปดูกันที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเราคุยแมนยูไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นคิวของเชลซีนะครับ สื่อเล่นประเด็นที่ว่าเชลซีโชว์หัวใจฝ่ามรสุมผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ ฟอร์มในเกมที่ชนะลิวสองประตูต่อหนึ่งเนี่ย เป็นเครื่องบ่งชี้ที่ดีครับว่าสิ่งที่ทูเคิลพยายามบอกให้ลูกทีมโฟกัสแค่ฟุตบอลเป็นอันดับแรกมันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะครับ โอเคแหละ มันอาจจะมีปัญหานอกสโมสรค่อนข้างเยอะเรื่องเกี่ยวกับเจ้าของสโมสรเจ้าใหม่นะครับ แล้วก็หลายคนก็วิตกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เชลซีก็ยังรวมพลังแล้วก็รวมสปิริตชนะมาได้ต่อเนื่องนะครับ นับตั้งแต่มีข่าวว่าโรมันอับราโมวิชโดนคว่ำบาตรก็ชนะมารัวๆเลย ยังรวมพลังกันได้อยู่ นัดนี้เชลซีพลาดเสียประตูก่อนด้วยครับ จากจุดโทษของบูรักยิลมาส แต่มาตีเสมอได้จากคริสเตียนพูลิซิก แล้วก็ประตูชัยจากเซซ่าอาสเปริกวยตานะครับ สื่อบอกว่าที่น่าพูดถึงมากที่สุดก็คือกัปตันเดฟเนี่ยแหละครับ อนาคตเนี่ยดูไม่ค่อยแน่นอน เพราะว่ามีข่าวกับบาร์เซโลนา แล้วก็อยู่กับทีมมายาวนานถึงสิบปี แต่เจ้าตัวยังโฟกัสกับเชลซีเต็มที่ครับ แล้วก็ยิงประตูชัยให้ทีมชนะด้วย โทมัสทูเคิลถึงกับชมเลยครับ บอกว่ากัปตันเดฟโฟกัสที่ฟุตบอลจริงๆ นี่คือทัศนคติและแนวคิดที่สำคัญของสโมสร เขาพิสูจน์มาหลายปีแล้วในฐานะกัปตันทีม และนั่นทำให้เราสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะครับ
อืม
อืม นี่คือกัปตันที่เราผมว่าโบ๊ทน่าจะเห็นแล้วแหละว่าผ่านอะไรมาเยอะอะผมว่าพอเจอสถานการณ์แบบนี้ผมว่านี่คือหนึ่งในคนที่รวมใจนะ อันนี้สำคัญเลยคือต้องรวมจิตใจ
จริง
เพราะว่ามัน ผมว่ามันพิสูจน์ได้เห็นเลยนะว่า ตอนที่พอมีข่าวว่าจะขายสโมสรปุ๊บโดนคว่ำบาตรปั๊บเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเป๋อะผมว่าอาจจะเป๋กันไปทั้งยวงเลย แต่พอถ้ารวมสปิริตกันได้
อืม
ผมมองว่ามันเป็นแรงผลักดันที่มันจะทำให้เล่นกันแล้วสปิริตสปิริตแบบมากกว่าเก่าด้วยซ้ำอ่ะ แล้วผมว่า
อืม
กัปตันเดฟน่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนสำคัญเลยแหละ ที่ทำให้ผมดูสปิริตนักเตะเชลซีดูสีหน้านะ ดีกว่าตอน ดีกว่าตอนก่อนที่จะมีข่าวเรื่องสโมสรอีกนิดนึงด้วยอ่ะแบบดูมั่นใจดูแบบเล่นเพื่อ เนี่ยเป็นแรงกระตุ้นเลยนะเท่าที่ผมมองจากภายนอก
อืม
ผมผมมองว่าด้วยด้วยกัปตันเดฟที่อยู่มาสิบปีเนี่ยปีนี้คือเข้าสู่ปีที่สิบใช่ไหมโดยส่วนตัวผมให้ให้เขาเป็นเต็มตำนานสโมสรระดับเดียวกับจอห์นเทอร์รี่แลมพาร์ด ดร็อกบาปีเตอร์เช็คพวกนั้นเลยนะ
อืมอืม
ผมให้เท่านะผมไม่ได้แบบว่าให้แบบเป็นรองด้วยเพราะว่าถ้าคุณจะวัดกันที่ความจงรักภักดีเขาอยู่มาสิบปีแล้วก็ไม่ได้แพ้พวกที่ว่ามาถ้าคุณจะวัดถึง
เออ เออ
trophy แชมป์อาสปิลิกวยต้าก็ได้มาครบทุกแชมป์ได้สโมสรโลกด้วยถูกไหมครับ ยู ซี แอลก็ได้ยูโรป้าพรีเมียร์ลีก
อืม เออได้ครบ
เอฟ เอ ลีกครับก็คือได้ทุกถ้วยเพราะฉะนั้นวัดจากระยะเวลาวัดจาก trophy ก็ไม่ได้เป็นรองชื่อที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมให้เดฟระดับเดียวกันเลยเป็นตำนาน tier หนึ่งสโมสรเลยครับ
อืมนะ
ครับอืมเหมาะสมเลย
โอเคครับ ส่วนส่วนเรื่องสเปอร์เมื่อสักครู่นี้เปิดดูโปรแกรมแล้วมันมันมีเกมตกค้างกับอาร์เซนอลอยู่จริงๆ
นะฮะ
ผมว่าอันนั้นก็โอ้โห เดือดอะการลุ้น top four ยังเดือดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลเองก็ต้องเจอกับแมนยูเองด้วยมันยังมีตัด
อืม
ครับ
กันเองเนี่ยแล้วมันจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญดังนั้นผมว่า top four ก็ยังเดือดอยู่ฮะ สามสี่ทีมนี้
ครับผม จัดไป
โอเค นะครับ ก่อนจากไปนะครับ
นะครับ
เราขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกครั้งครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเอง
ครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างแล้วก็ฝากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะครับที่มาพร้อมกับบริการ
ครับผม อืม อืม
K plus แอปพลิเคชันการเงินบนมือถือนะครับสะดวกใช้งานง่ายไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับก็อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับผม
ครับ อ่ะและนี่คือทั้งหมดของ
ครับผม
Siamsport เจาะประเด็นวันนี้นะครับ ยังไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กำลังจะครบ หนึ่ง ล้านซับแล้วนะครับ ขาดอีกแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะฮะ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์
มา
เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามนะครับ ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ